ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านเพื่อวิเคราะห์และประเมินค่าวรรณกรรมนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เรามาเตรียมความพร้อมสมองก่อนนะครับ บริหารสมองกันก่อน ให้เอามือขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกข้างขึ้นมาแบบนี้ แล้วให้สลับกันครับ สลับข้าง หนึ่ง สอง สาม ครับ ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่ครูจะสั่งนะครับ ครูให้นักเรียนทำ 10 ครั้งนะครับ ทำพร้อมกันกับครูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คงจะพร้อมกันแล้วนะครับ การอ่านเพื่อวิเคราะห์และประเมินค่าวรรณกรรมนะครับ เรื่องนี้นักเรียนก็คงจะอ่านหนังสือมาพอสมควรนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นวรรณกรรม อันไหนเป็นวรรณคดี วรรณกรรมหมายถึงงานเขียนทุกประเภทนะครับ ที่เขียนขึ้น งานเขียนไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วหรือว่าร้อยกรองก็เป็นวรรณกรรมทั้งหมดนะครับ แต่ว่าวรรณคดีก็เป็นงานเขียนเหมือนกันครับ แต่ว่าได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรนะครับ ให้เป็นวรรณคดีครับ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่ 1 อธิบายความหมายของการวิเคราะห์และประเมินค่าได้ 2. อธิบายหลักการวิเคราะห์และประเมินค่าจากการอ่านได้ 3. นักเรียนสามารถวิเคราะห์และประเมินค่าการอ่านวรรณกรรมได้นะครับ มาดูความหมายของการวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์หมายถึงการพิจารณาใคร่ครวญด้วยความละเอียด รอบคอบ และแยกแยะส่วนประกอบต่างๆ ได้อย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ เราจะวิเคราะห์ยังไงนะครับ ให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ครูจะยกตัวอย่างการวิเคราะห์ ถ้าเราจะวิเคราะห์ต้นมะม่วงต้นหนึ่ง มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็แยกออกมาเป็นส่วนครับ ส่วนนี้เป็นใบ ส่วนนี้เป็นผล ส่วนนี้เป็นราก ส่วนนี้เป็นลำต้น อันนี้เราก็มาวิเคราะห์ได้แล้วนะครับ ว่าอันไหนเป็นใบ อันไหนเป็นลำต้น ก็ต้องดูว่าลักษณะมันเป็นยังไง ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ไหม ใบต้องเป็นรูปยังไง ถ้าเป็นใบมะม่วง รากต้องเป็นยังไง รากมะม่วงนะครับ ลำต้นเป็นยังไงนะครับ แล้วประเมินค่าล่ะครับ การประเมินค่าเป็นการตัดสินความถูกต้องเที่ยงตรงนะครับ และรู้ว่าคุณค่าถูกต้องชัดเจนหรือไม่ เชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด มีคุณค่าหรือไม่อย่างไร เช่นเราจะประเมินค่านี่แหละต้นมะม่วงนี่แหละว่ามันเป็นต้นมะม่วงไหม ก็เอามาต้นหนึ่งดูใบมันเราแยกออกมาแล้ว ใบมันทำไมเป็นวงกลม มันใช่ใบมะม่วงไหมล่ะใบเล็กอีกทีนี้ ก็ประเมินได้แล้วว่าไม่เป็นมะม่วงนะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับงานเขียนที่เราจะต้องไปอ่านไปศึกษา ก็เอาบทความมาหนึ่งบทความ ก็มาดูว่ามันถูกต้องตามหลักเกณฑ์การเขียนบทความวิชาการ การเขียนบทความแบบไม่เป็นวิชาการก็ดูหลักเกณฑ์ของมันนะครับ แล้วก็ดูว่าผู้เขียนมีความน่าเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ถูกต้องชัดเจนหรือไม่ครับ บทความที่เรามาอ่านแล้วก็ประเมินค่านะครับ ทีนี้เราจะมาดูการอ่านเพื่อวิเคราะห์และประเมินค่า การอ่านเพื่อวิเคราะห์และประเมินค่าก็คือ การที่ผู้อ่านสามารถอ่านสารอย่างใคร่ครวญไตร่ตรอง และพินิจพิจารณา สามารถแยกรายละเอียดและส่วนประกอบของงานเขียนนั้น เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจว่างานเขียนนั้นดีหรือไม่อย่างไร จนสามารถนำความคิดความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็เหมือนกับเรายกตัวอย่างเรื่องหนึ่งเอาเรื่องกระต่ายกับเต่านะครับ มาวิเคราะห์แต่ละฉากแต่ละฉาก วิเคราะห์ตัวละคร เต่าทำไมมีนิสัยแบบนี้ทำไมมันเดินช้าทำไมมันคิดแบบนั้น คิดว่ามีความพยายาม กระต่ายทำไมเดินเร็ว ก็มาวิเคราะห์ดูนะครับ มันขายาวหรือยังไงกระต่ายขาสั้นทำไมกระต่ายถึงประมาท อันนี้ก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็ประเมินค่าออกมานะครับ แล้วก็นำประโยชน์ข้อคิดที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อคิดที่ได้เรื่องกระต่ายกับเต่านะครับ ก็คือความไม่ประมาทนะครับ เราก็ไม่ประมาทนะครับในการใช้ชีวิต วิธีการขั้นตอนนะครับ การวิเคราะห์งานประพันธ์ก็แบ่งได้ 4 ขั้นตอนนะครับ 1. สังเกตรูปแบบงานประพันธ์นั้นว่าเป็นงานประพันธ์ประเภทใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วหรือว่าร้อยกอง ร้อยแก้วก็มีอะไรบ้างครับ ก็มีสารคดี เรื่องสั้น นิยาย นวนิยาย แล้วแต่เราจะวิเคราะห์ออกมาว่าเป็นอะไรนะครับ ร้อยกองแล้วก็กาบกลอนร่ายโคลงฉันท์ก็ดูฉันทลักษณ์มันนะครับว่ามันเป็นงานประพันธ์ประเภทใดเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับ ทีนี้สังแยกเนื้อหาออกเป็นส่วนๆให้เห็นว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วก็เมื่อไหร่นะครับ 3. แยกพิจารณาแต่ละส่วนให้ละเอียดว่าประกอบกันอย่างไร หรือประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็เหมือนกับเราจะวิเคราะห์ นิยายหรือว่าเรื่องสั้นก็ได้นะครับ ก็ดูว่ามีตัวละครอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยอะไรแต่ละฉากแต่ละฉากนะครับ ข้อที่ 4 พิจารณาว่าผู้เขียนใช้กลวิธีอย่างไร ในการนำเสนอเรื่อง ก็เอาเรื่องนั้นที่มาดูนะครับ เรื่องสั้นที่เราไปอ่าน มาดูว่าผู้เขียนมีการใช้การเปรียบเทียบ มีการใช้โวหารประเภทใดบ้าง แล้วมีกลวิธีอย่างไรในการนำเสนอ และต้องการสื่ออะไรให้ผู้อ่านทราบนะครับ ทีนี้ในเรื่องนั้นจะต้องมีคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะครับ วรรณศิลป์หมายถึงศิลปะในการแต่งนะครับ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ก็คือ ความไพเราะของบทประพันธ์ ความหมายของถ้อยคำและภาษาที่ผู้แต่งเลือกใช้เพื่อให้มีความหมายกระทบใจผู้อ่าน กระทบใจยังไงครับ ก็ต้องมีการให้ผู้อ่านมีจินตนาการคิดว่าถ้าอยู่ในเหตุการณ์ในเรื่องนั้น ฉันจะเป็นอย่างไรมีจินตนาการให้คิดนะครับ นั่นก็ถือว่ามีคุณค่าด้านวรรณศิลป์ทำไมเราถึงต้องศึกษาเรื่องนี้ ชื่อเรื่องของเราอะไรครับ ก็คือการอ่านเพื่อวิเคราะห์และประเมินค่าวรรณกรรม อันนี้เราต้องดูว่ามันมีคุณค่าด้านไหนบ้างนะครับ อันหนึ่งแล้วคุณค่าด้านวรรณศิลป์ อันที่สองคุณค่าด้านเนื้อหาสาระ ก็มาดูว่ามันมีแนวคิดกลวิธีนำเสนออย่างไร แนวคิดในเรื่องก็เหมือนที่ยกตัวอย่างไปนะครับ กระต่ายกับเต่าได้แนวคิดในการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท คุณค่าด้านสังคม อันนี้ถ้าจะยกเรื่องกระต่ายกับเต่ามาก็จะรู้สังคมสมัยนั้นเขาใช้ชีวิตกันยังไง กระต่ายกับเต่า อันนี้ก็น่าจะวิเคราะห์ได้ยากอยู่นะครับ ก็จะวิเคราะห์ได้เฉพาะเพียงส่วนของสภาพสังคมของสัตว์ครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์ด้านสังคมเราได้เห็นสภาพของสังคมที่ชัดเจนขึ้นก็เราอาจจะวิเคราะห์วรรณคดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับ เช่นเราอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผน เราก็เห็นสภาพสังคมการใช้ชีวิตของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่รัชกาลที่2ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงมีระบบการปกครองด้านการเมืองการปกครองการใช้ชีวิตของชาวเมืองในตอนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์และประเมินค่ากันนะครับ วิเคราะห์บทนี้นะครับที่ครูเอามานะครับ อ่านไปพร้อมกันนะครับ หากเปรียบกวีแล้ว เช่นดังดวงแก้ว วาวแววแพรวใส หมดจดงดงาม วับวามเนื้อใน แสงส่องแสงแรงไกล เลื่องลือคือมณี แต่ที่ผิดกัน แก้วอาจแตกมลายสิ้นอินทรีย์ หากชื่อกวีฝังจวบทั้งธานี สลายเป็นผงคลีแตกดับลับไป ทีนี้เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียน นี่นะครับ หากเปรียบกวีแล้ว เช่นดังดวงแก้ว เขาเปรียบว่ากวีกับดวงแก้วก็คล้ายๆกันนะครับ เขาเปรียบสองอย่างก็คือกวีกับดวงแก้วมันเหมือนกัน กวีหรือว่าดวงแก้วมีความวาวแววแพรวใส หมดจดงดงาม วับวามเนื้อใน ก็อันนี้ก็อธิบายว่าแก้วดวงแก้วนั้นเป็นยังไงนะครับ มีความระยิบระยับสวยงาม ส่องแสงแรงไกลนี่ก็แสงสว่างหรือว่าแสงที่มากระทบดวงแก้วดวงนั้นก็ส่องแสงแรงไกล เลื่องลือคือมณี อันนี้ก็คือพูดถึงแก้วดวงนั้นว่าเป็นเหมือนมณีนะครับ แต่ที่ผิดกันแก้วอาจแตกมลายสิ้นอินทรีย์ ก็คือถ้าหากแก้วดวงแก้วนั้นแตกสลายไปกับหินก็ไม่มีใครรู้ว่าแก้วนั้นเป็นยังไงไปอยู่ไหน ไม่มีใครรู้คุณค่าหรือว่าคุณประโยชน์ของแก้วอันนั้นที่แตกดับลับไปแล้วนะครับ หากชื่อกวีฝังจวบทั้งธานี แต่ว่ากวีนะครับ แม้แต่จะสิ้นลมหายใจแล้วร่างกายสลายไปแล้ว ก็ยังเหลือคุณงามความดี ชื่อเสียงของกวีท่านนั้นที่แต่งบทประพันธ์ที่ดีไว้ให้ชาวโลกได้ศึกษาได้อ่านนะครับ จวบทั้งธานีสลายเป็นผงคลีแตกดับลับไป ก็แม้แต่กวีจะแตกดับลับไปแล้ว สลายไปแล้วก็ยังมีคุณงามความดี บทประพันธ์ที่แต่งไว้นะครับ ให้ชนรุ่นหลังได้อ่านนะครับ ทีนี้มาดูว่ามันเป็นงานประพันธ์ประเภทใด ประเภทใดครับ เป็นร้อยกรองนะครับ อินทรสุรางคนางค์ 28 นะครับ เป็นสุรางคนางค์ 28 แล้วผู้เขียนผู้ประพันธ์มีความจะสื่ออะไรแนวคิดอะไรให้เราครับ ก็คือสื่อแนวคิดว่า เราแม้แต่ร่างกายเราจะแตกสลายไปนะครับ ก็ยังเหลือคุณงามความดี เหลือสิ่งที่เรากระทำไว้ตั้งแต่ที่เราทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสอนให้ได้ข้อคิดอะไร สอนให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทก็คือให้ทำคุณงามความดีเอาไว้นะครับแม้ร่างกายไปแล้วก็ยังเหลือชื่อเสียงให้คนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับ และปฏิบัติตามนะครับ สรุปนะครับการอ่านหนังสือหลายประเภทแล้วประเมินคุณค่า หรือแนวคิดที่ได้มีการวิเคราะห์ แยกแยะเนื้อหาให้เข้าใจในส่วนต่างๆ แล้วจึงอธิบายเหตุผลประกอบเพื่อนำไปสู่ข้อสรุปความ สามารถนำข้อมูลที่ได้ไปใช้แก้ปัญหาในชีวิต เป็นการอ่านที่ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและสังคมนะครับ สุดท้ายนี้ครูจะยก ข้อคิดแนวคิดของปราชญ์ชาวอินเดียนะครับ มา ให้นักเรียนได้ เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ปราชญ์ชาวอินเดียบอกว่า ถ้าเราจะเดินหน้าให้ไกลเท่าไหร่ เราต้องศึกษาอดีต ให้ ไกลเท่านั้นนะครับ เหมือนกับเราจะยิงธนู เราจะ ปล่อยคันธนู ปล่อยลูกธนูไปนะครับ เราต้องดึงให้ไกลลูกธนูถึงไปไกลไปไกลนะครับ ก็เหมือนกันกับเราศึกษาอดีตของเรา เราศึกษาวรรณคดี วรรณกรรมที่เราอ่านนะครับ ก็ จะรู้อดีต แนวคิดสังคมที่เขาใช้กันในอดีต แล้วเรามาปรับใช้ในปัจจุบันนะครับ แล้วอนาคตก็จะดีเองนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการอ่านเพื่อวิเคราะห์และประเมินค่าวรรณกรรมครับ ขอบคุณครับ